ฝนตกน้ำท่วม
โอ้ปลาซิวปลาซิวน้อยปลาซิวน้อย
หั่นเด้
เอายายยายโอ้ยมาเป็นหมู่
เออมันมาเป็นหมู่เอาใส่เอา
เก็บเก็บ
อีมันก็พอตึกอยู่แหละตัวน้อยมันก็พอตึกอยู่แหละ
เนาะมันถือคู่บาทแหม
แต่จังว่าพอตึกแล้วจังว่าบ่ไปถามนั่นแหละ
ดิ
อืม
เอายกยกยก มันสิถืออีกบ่บ่อยมันกันน่ะ
มันหอดย้ำยกหรอบ่ออบ
เออยกยก
มันยกได้ตลอดละสะดุ้งนั่น
อืม
ตึกแล้วเนาะ
หั่นเด้เต้นนอนนั่นน่ะ
เป็นสีแดง
หั่นได้ปลาอีหยังอ่ะ
มันโดดมาทางนี้เนาะ
ปลานั่นปลาไอ้ปลาโดด
ปลาลดน้อยบ่
เอา เออเอา
ตักตักตัก มาเบิ่งยายม่วนตึกสะดุ้งน้ำท่วม
นี่รวมในหน่อยนึง
ก็ได้ตึกย้อนอยู่เด้ล่ะ
เอาอัน
เออ
ขยับอันเอาขยับสะดุ้งเลยนะ
หึ
มีหมุนสะดุ้งทางนี้
อันเดียว ดังนั่นนี่เดี๋ยวมันทันได้หลายเด้
ที่ใดน่ะบ่ได้หลายเจ้าน่ะบ่
อ้าวหลายตัวนี้มึงนี่
เออ
ปา
ยกโดนบ่ได้มันคือปลาน้อยมันคือสิตายพุ่น
ด เออแม่นอยู่
เออ
ปลา
อันนี้ต้อง
ยกไหมยกไหมมันบ่อนยกยกรัดมันเลย
มันเทียมกับพันลงเทียมมันก็
อ๋อมันก็ถือคู่บาทมันก็เป็นตาย้อแหละ
เขาอยู่
มึงเนี่ยน่ะ
เนาะ
ตักตักเอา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 
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
เออ
นี่จับปลาไว้
ไม่ได้เอาอัน เอาน้ำมาใส่บ่เอาอันอิหยังเกาะ
อันนี้
ยกยกบริษายกยก
เขาเฮ็ดหลายหิมันบ่อนพันเขาหิ แทนตื่นแบบเป็นหมู่
โอ้ย
ได้อยู่
ก็ได้เก็บอยู่
ถ้าย้อนเขียนใส่น่ะเนาะ
ตรงเนาะ
มันก็บ่ลงเด้
มันก็บ่
ปลามันขึ้นเด้น่ะ
ตกนี่ละเมื่อคืนนี่มันมาจากไหนมันสมาตกเบิ่ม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 มา
หึ
ชนะบ่
น้องปลาเรือน
โอ้
มันเดินไปเลย
อืม ฮะ
มีอยู่มีอยู่
มีมี
มีอยู่มีอยู่
นี่ไง
มีมีมี
ให้ออกมาก่อน
เขาว่าเขา
สะดุ้งนั่นคือสิบ่มี
เขาว่าเขาไปตึกสะดุ้งอยู่นี่
เวลาเฮ็ดงานนั่น
มี
เขาว่าสิไปตึกสะดุ้ง
บอลละบอยบอยโอ้ย
บ่แล้วบ่
มันเต้นออกนั่น
โอ๊ย พาไปเบิ่งอันรถเขาเจ้าแปลก
เขาหันหน้าหันหลังพร้อม บ่ได้หลายบัดไปแล้ว
เฮ้ย
เสียมันไปสะดุ้งทาม
เป็นยัง
คนไปทำ
เอายกยกยก
เฮือนนั่นเขาย้ายอันโอ้ตาย
โอ้ น้องอัน
เขาย้ายอาดนั่น
เออ
อืม
คุ้มยกอย่างเดียวได้นี่
โอ้
จะไปซื้อหน่อยตัว
ว่าที่เฮาอันฮอดอนามัยหรอบ่ฮอดเฮือนหรอบ่จักเทื่อหรอบ่มาจุดนี่นะ
บ่ อันนี้เขาซื้อ
ยกแม่ยกแม่
บ่ได้พอฮอด3 นาทีอยู่
เอานั่นดิเห็นอยู่น่ะ
อีบ่แน่แห้งอันจุ่มลงอันยกจุ่มลงอีบอยคือจัง
เท่าบ่
เออ
ปีกายเห็นบ่
เอ้ยเดี๋ยว
นั่น
เขาสาวบุญเขาผู้ชายเขาคนขึ้นตัก
ถ่ายจังซั่นมันถ่ายเลย
ถ่ายแล้วให้เราลงโหลด
วิธียูทูบเบอร์ดิ ยูทูบเบอร์
วิธียูทูบเบอร์หาเบิ่งตึกสะดุ้ง
ส่วน
เขาเจ้าปล่อยเนาะ
เนี่ยเด่นเก่งอีกเขาอีกเลย
นี่เราอยู่
เออ
เออ
ซิวแบบนี้ เป็นปลา
ก็มีทุกปลาแหละ
มีทุกป่า
มันทันได้มีปลาใหญ่เฮ้ยมันน้ำมันก็แห้งเนาะคือก็เบิ่งให้น้ำก็บ่มีหัวน้ำ
เออ
น้ำมงกับมาเมื่อคืนนี่เนาะ
ยาต้องยกมันดอก
เออ
ข้าวหวยอยู่จะเฝ้าไหล
ยามมันยกมันนี่ปลาเขาบ่หัน
น่ะ
แต่ว่าเราโทรหาข่อยยิกยิกพี่ต่อยตอนไว้ไว้ไว้วันเดือนก่อนก่อนก่อนคดีสิ
<laughs> ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น
ปลามันก็นี่
ปลานวลจันทร์
ปล่อย
ยายม้วนเลยเป็นได้เป็นถุงเลยล่ะปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์เขาจะปล่อยมันไหลลงมาปะติ
ยายบัวขึ้น
ที่เฮ็ดหยังหนาละแต่อยู่หั่นน่ะ
ยกยก
เฮ็ดบ้านพักบ่
บ้านพักตากอากาศบ่ ปลาซิวโอ้ได้หลายอยู่นี่
ใช่พี่บอย
เงินน่ะ มีเสาหรือว่าเบิ่งดีกว่า
ผู้ใด เขาอยู่ไส
เดี๋ยวเด้อเอา
ที่มีหลักโอ้บ่แม่น
เอาลง
มันสิเบิ่งไป
รักอุ่น
ที่ไหน
มันสิลูก
โอ้ยยายม้วนเจ้าต้องดึงขึ้นมา
เออมันไปหลายโพด
มันบ่อันนั้นเอาลง
5 บาทนี่ก็ถือหลายเลยล่ะ น่ะ
ขาสะดุ้งม้วนค่ะมันแข็งก็หนีเลย
หมอมาแล้วตีลูกน้องมาหา
กระสร้างหมอ <laughs> เขาตรวจบ่ได้เนาะ
ลงเลยไว้ลงเลย สร้างหมอ
มาอย่างเดียว
อยู่นี่นั่นเขาบ่มีเวลาเฮ็ดงานเด้เขาก็ตอบ
รอบก่อนนั้นก็ถามอยู่ก็เลยว่าเราบ่ถือก็เลยว่า
เออมันบ่ถือ
รอบนี้ตกอันต้องหัน
เออเรามันบ่กะละ
มันจะตะปะเข็ง
อยู่เบิดมืออยู่เบิดมือบ่ได้ทำนี่เด้
อืมอันนี้ถือทุกบาทเนาะ ปลาลูกคอกร้อยไปเลยมึงย่านี่
ย่างนั่นย่างนี่
มือมันสิไปน่ะยามมื้อมันแต่งตัวแล้วก็ขนของใส่รถเก๋ง หมอน
อืม
ถามว่าสิไปไสว่าซั่นบักดำโทรบอกอีหมอนได้ว่าบ่ต้องถามมันให้ไปให้มันไปโลดว่าซั่น
เอาดิ
แต่ว่า
ปลาน่ะอีกแหละ
ปลานวลจันทร์นี่
อืม
เลยอยากถาม
โอ้
มันก็เลยว่าไปเซาข้างนอกก่อน เลยก็ยังสิมา ก็ไปทั้งไปมันก็ไปอยู่หั่นล่ะก็คือมาสิ
ปลานวลจันทร์
เกาะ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 
โอ้ยมาเบิ่งกันเจ้าอีแม่
ก็ถือคู่บาทเนาะก็เป็นตะเบิงเลยเนาะ
จังน้อยมันมาฝนมาอีกนี่เป็นป่าใหญ่ช่วงตัวให้เสีย
ว่าแต่แม่
อืม
ได้ปลาโลดอยู่ป่ะ
ไม่ยังสิซื้อบ่
บ่ได้ซื้อดอก อยากซื้ออยู่นั่นแหละ
น่ะเอามันถือปลานี่อีกแหละบ่อย
เออสวยมาเป็นปลานี่เด้บาทสวยมาน่ะเด้
แดดออกมันเป็นป่านี่วะ
ถ้ามันแดดนี่เป็นปลานี่เด้นี่แต่ว่าม้วนเพิ่นสิไปถามหรือเพิ่นสิไปใส่
อยู่นี่
แล้วสิอยู่นี่ล่ะแล้วว่า
แต่บอก
ให้เราไปโลดตัวข่อยสิตึกสั่น
ตะกี้เราเป็นแม่พักเลย
เออคันเราไปซื้อก็จังมาซื้อเอา
เราไปเฮ็ดงานซะบ่คะ
ยก
แต่ว่ามันได้ไปสวย
แต่ว่าเรากับได้หนังสือแดดอ้อมึงเนี่ยมันเข่ามันนั่น
ก็ได้ยื่นหลานหนังสือ
อ่านบ่ดึงออกจากทางกันอีกได้เลยเนี่ย
อืม
จักมันแบบ
มัน
เอียงไปเอียงไป
บ่ไปเนาะ
เอาลงบ่อยบ่มีหยังเอาลงโลด
บ่เสียตัวนี้มันยาวโพด
เอาลงไป
เสียตัวนี้ยาวโพด
ให้นะข่อยแม่ข่อยน่ะ
มีอะไรบ่มีป่าบ่
บ่รู้เขาเจ้าใส่มองอยู่
โอ้ยเนี่ย
ถือปลาอันนี้วะ
เขามางามแท้
ปลานวลจันทร์หน่อย
ผู้ใดหนูนาบอกว่า เขาบ่ไปเฮ็ดงานน่ะ
ไปแล้ว
โมงตีห้าจังซี่เนาะ
เออ
อันนี้โอ้ย3 โมงกูก็ยังงั้นนั่นอาบบางเทื่อหั้นได้อาบน้ำก็มี
เอามันดันออกไป
บัดอีหยังก่อน <laughs> แต่ละมือกันได้มาพ่อ
ปลาซิวปลาซิวโอ้ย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 ปลาใหญ่ยังน่ะ
โอ้โอ้โยโยโย
แล้วก็มันก็บ่มาเป็นหมู
เออ
ปลาขาวบ่
มันไปว่าเป็นหมู
อีหลีอ่ะ
เป็นปลาขาวบ่ยาย
เออ เออ
มันบอดอยู่กอเขาน่ะ
นี่อยู่
ใช่บ่
ทรมานเลยสองสามมื้อแล้วปวดหัว
มันสิมีปลาขาว
เอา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 สะดุ้งเข้าสะดุ้งเข้าพุ่นแหละ
สีคือว่าสีมันแห้งไปไก่ก่อน
สะดุ้งกับเข้าพุ่นปลากระถึก
ไปดีๆเด้อ ลงเลยบ่ยาย
อืม
ว่าซุ
พี่บ้าเนาะ
มันบ้าแฮงกว่านั้นบ่เฮ้ย
อืม อ้าวถือปลาอันนี้
ที่เป็นนวลจันทร์นะนวลจันทร์
เออมันเป็นมีแต่ปลาเลี้ยงกูตัวสูนี่
เออเจ้าน่ะไปปล่อยต่อ
เอาดึงออกไปเอา
มันออกบ่ได้ต้องดึงทางหุ่นยายบัวพุ่นยายบัวดึงไป
มันคือบ้านจังสี่ว่ะ
ม้วนตรงตอกมันรับอยู่หั่น มันไหลเนี่ยตัวนี้ เนี่ยสมางามเห็ดป่านี่เนาะ
อืม ปลาเขาเจ้าซื้อไปปล่อยบ่
อืม
เออมันก็พอดีแหละเจ้าก็ไปปล่อยต่อหนองเจ้า
มีแต่นวลจันทร์กันยังวะ
เงินจันทร์ล้วนๆเลย นี่กูก็สิมาคือ
ก็มาตัดหญ้าอีเด็กคือบ่บอก
อืม
เราบ่เฮ็ด
อ้าวพวกนี้ปลาซิวมันอันนี้
แต่เราบ่เฮ็ดเนาะบอกแล้วเราก็บ่เฮ็ด
ก็ลูกคอกน้อยแหม
ก็ลูกคอกน้อย
มันแล่นไปนี่มันก็แล่นคืนมา
เออมันน้ำแห้งมันลงยากอยู่ดอกมันก็แล่น
อืม